สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอาร์เซนอล คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูล ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 16 ประตู เสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สลอตไม่มีปัญหาผู้เล่นเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม จะมีก็เพียงเจเรมี่ฟิมปองกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ต้องรอลุ้นความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้าย เกมนี้ยังต้องฝากความหวังในการจบสกอร์ไว้ที่อูโกเอกิติเก้ ส่วนแนวรุกก็ยังคงใช้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟลอเรียนเวียตและโคดี้กักโป คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตตาจะขาดบูกาโยซาก้ากับไคฮาแวสที่ยังเจ็บอยู่ รวมถึงมาตินโอเดกาดที่เจ็บไหล่กับกาเบรียลเฮซุสที่เพิ่งกลับมาซ้อมก็คงยังไม่พร้อมลงสนาม แต่ยังมีวิกเตอร์โยเคเรสยืนล่าตะข่ายเป็นกองหน้าตัวเป้า พร้อมด้วยเอเบเรชีเอเซ่ที่รับบทเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนเกมรุก11ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยอลิสันเบเกอร์ โดมินิกโซโบสไล อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟันได มิโลสเคอร์เคส ไรอันกราเฟนเบิร์ส อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟลอเรียนเวียต โคดี้กักโป อูโกเอกิติเก้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยดาวิดไรยา เยอเยียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากันเยส ไมเลสลูอิสสเกลลี่ มาตินซูบิเมนดี ดิเครนไรส์ โนนี่มาดูเอเก เอเบเรชีเอเซ กาเบรียลมาติเนลลี่ วิกเตอร์โยเคเรส ทัศนะอุคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะ 2 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 8 ประตู ต้องบอกเลยว่าเกมนี้สนุกแน่ครับ เพราะแม้อาร์เซนอลจะมีปัญหานักเตะเจ็บหลายคน แต่ตัวที่เหลือก็ยังอันตรายพอสมควร โดยเฉพาะเอเซ่กับมาดูเอเก้ที่มีสปีดและความจัดจ้านสามารถเจาะแนวรับได้ตลอดเวลา แถมฟอร์มล่าสุดเพิ่งถล่มลีดไปถึง 5 ประตูต่อ 0 ขณะที่ลิเวอร์พูลแม้แนวรุกยังน่ากลัว แต่จุดอ่อนคือเกมรับที่ 2 นัดหลังเสียไปถึง 4 ประตู โดยเฉพาะลูกเซตพีซที่ยังแก้ไม่ได้ ถ้าต้องเจอทีมที่มีตีเด็ดลูกนิ่งอย่างอาร์เซนอล โอกาสพลาดคาบ้านมีสูงจริง ๆ เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ 40%เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 45%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไปด้วยประตู 1 ประตูต่อ 2 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนซิตี้ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม Amex Stadium เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไบรตันกันครับ ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านไบรตันของกุนซือฟาเบียนฮุสเซเลอร์ ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามา นอกจากพวกแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างโซโลมอนมาร์ช จูลิโอ เอนซิโซ ตาลิกแลมที่ และอดัมเว็บสเตอร์ ที่ต้องพักยาวอยู่ แต่กำลังหลักที่เหลือก็ยังพอจัดทีมได้ครบ โดยจะมีแดนนี่เวลเบกยืนล่าตะข่าย ส่วนเกมรุกก็ยังใช้แมตต์โอไรลี่ช่วยปั้นเกมอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนซิตี้กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 14 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาดิโอลาก็ไม่ได้มีปัญหาตัวเจ็บเพิ่มเหมือนกัน มีแค่มาเตโอโควาซิตที่ยังเจ็บยาวอยู่ ส่วนโรดิหายเจ็บกลับมาพร้อมลงสนามแล้ว เกมนี้แน่นอนว่าเป๊ปยังใช้เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นทีเด็ดในแดนหน้า และมีรายานแชกีคอยสร้างสรรค์เกมรุกให้ทีม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไบรตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยบาร์ตแฟร์บรูเคน แมตต์วีเฟอร์ ยานปอฟานเฮก ลูอิสดัง มักซิมเดอร์กุยแป คาร์ลอสบาเลบา ยาซินอายารี คาโอรุมิโตมะ แมตต์โอไรลี่ ยางกูบ้ามินเต แดนนี่เวลเบก ซิตี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยเจมส์แทรฟอร์ด ริโก้ลูอิส จอห์นสโตน รูเบนดีอาส นาธานอาเก้ โรดิโกเฮอร์นันเดส ติยานีเรนเดอร์ส ออสการ์บ๊อบ รายานแชกี โอมามามุช เออร์ลิงฮาแลนด์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านไบรตัน ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตู เสีย 9 ประตู เกมนี้แม้ว่าไบรตันจะชื่อชั้นเป็นรอง แต่ถ้าย้อนไปดู 2 นัดหลังที่เจอกัน พวกเขาไม่เคยแพ้ซิตี้เลยนะ ชนะ 1 เสมอ 1 และการเล่นในบ้านก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอยู่เหมือนกัน ถึงผลงานช่วงเปิดฤดูกาลอาจจะยังไม่เปรี้ยงปรังเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่เจอทีมนี้ทีไร พวกเขาสู้ตลอด มีฮึดขึ้นมาได้เสมอ ขณะที่แมนซิตี้นัดล่าสุดแพ้คาบ้านต่อสเปอร์ส ทั้งๆที่ครองบอลเหนือกว่ามาก แต่ยิงทิ้งยิงขว้าง สุดท้ายจบสกอร์ไม่ลงเอง บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ง่ายแน่สำหรับซิตี้ เปอร์เซ็นต์ที่ไบรตันจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่แมนซิตี้จะชนะอยู่ที่ 50%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไบรตันเปิดบ้านเสมอแมนซิตี้ไปด้วยประตู1ประตูต่อ1เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิก้าสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาร์เซโลนาคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเดบาเยกาส เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านราโย่ บาเยกาโนกันครับ ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 2 ประตู วันนี้ทางด้านราโย บาเยกาโนสถานการณ์นักเตะก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มีแค่อับดุลมูมินกับโนเบลเมนดี้2กองหลังที่ยังเจ็บอยู่ ลงช่วยทีมไม่ได้ แต่ที่เหลือพร้อมลุยทั้งหมดครับ คาดว่าจะฝากความหวังไว้ที่เปโดดิอาสในเกมรุก และจอเก้เดฟรูตอสที่จะยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาร์เซโลนากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 5 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 23 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านบาร์เซโลนาแชมป์เก่ากำลังมั่นใจ หลังเก็บชัยมาต่อเนื่อง 2 นัดติด เกมนี้ก็ยังไม่มีใครเจ็บเพิ่ม นอกจากมาร์คอันเดรแทสเตเกนกับดานี่โรดริเกสที่พักยาวอยู่แล้ว ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดที่ยืมมาจากแมนยูไนเต็ดก็คงต้องนั่งสำรองต่อไป เพราะลามินยาเมากับราฟินยายังยึดริมเส้นได้เหนียวแน่น ขณะที่เฟรันตอเรสยังคงได้ยืนหน้าเป้าเหมือนเดิม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ราโยบาเยกาโนจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยอัลกุสโต บาตายา อันเดร ราติยู ลุยส์ เฟลิเป้ ฟลอรินยัน เลยุนดอน เปปชาวาเรีย ปาเต้ซิส อูไนโลเปส อิสัก ปาลาซอน อันวาโร การาเซีย จอเก้ เดฟรูตอส บาร์เซโลนาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยโจอันกาเซีย เอริก กาเซีย เปากูบาซิ โรนัล อาราโฮ อเลคันโดร บาลเด เปดรี แฟรงกี้ เดยอง ลามิน ยาเมา ดานี่ โอลโม ราฟินยา เฟรันตอเรส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านราโยบาเยกาโน ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 6 ประตู ถ้าวัดกันตอนนี้ต้องบอกว่าราโยบาเยกาโนฟอร์มแรงใช้ได้เลย ชนะถึง 3 ใน 4 นัดแรกในลีก แถมเพิ่งกดคู่แข่งในบอลยุโรปไป 4-0 ความมั่นใจมาเต็ม ส่วนบาร์ซ่าเองก็ไม่ธรรมดา เก็บชัยมา 2 นัดติด แต่ต้องบอกตรงๆ เกมเยือนล่าสุดที่ชนะเลวันเต้ 3-2 หืดจับพอสมควร แสดงให้เห็นว่าแนวรับยังมีช่องให้เจาะอยู่ ยิ่งมาเยือนรังราโยไม่เคยเป็นงานง่าย สถิติที่นี่เจอบ่อยๆ ก็ชนะออกมาแบบเฉียดฉิวตลอด เกมนี้ต้องบอกเลยว่ามีลุ้นเดือด เปอร์เซ็นต์ที่ราโยบาเยกาโนจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่บาร์เซโลนาจะชนะอยู่ที่ 50%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเสมอบาร์เซโลนาไปด้วยประตู1ประตูต่อ1
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ